รู้รักภาษาไทย
ตอนแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำอะไรเป็นแม่น้ำที่สำคัญที่สุดในประเทศไทย
แม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหม ทำไมแม่น้ำสายนี้จึงชื่อแม่น้ำเจ้าพระยา เจ้าพระยาคือใครจ๊ะ
พ่อพี่เก่งเคยเล่าให้พี่เก่งฟังว่าคุณทวดของพี่เก่งก็เคยเป็นถึงเจ้าพระยานะ
นึกออกแล้ว คุณพ่อพี่เก่งบอกว่าสมัยก่อนข้าราชการที่ทำงานดีอาจได้เป็นถึงเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยาเกี่ยวข้องกับเจ้าพระยาคนไหนหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเจ้าพระยาคนไหนรู้แต่ว่าแม่น้ำสายนี้ไหลออกทะเลตรงที่ที่เคยมีชื่อตำบลเจ้าพระยาเขาเลยเรียกชื่อแม่น้ำทั้งสายว่าแม่น้ำเจ้าพระยาชื่อแม่น้ำมักเรียกตามชื่อสถานที่ที่แม่น้ำสายนั้นๆไหลผ่านหรือไหลออกสู่ทะเลเช่นแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำแม่กลอง
แล้วพบกันใหม่นะคะ
รู้รักภาษาไทย